สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอมสิโน
โอมสิโน
ราชาเทวะ
ราชาเทวะ
ชยะตุภวัง
ชยตุภวัง
สัพพสัตรู วินาศสันติ
วินาศสันติ
โอมสิโน ราชาเทวะ
ราชา
ชยะตุภวัง สัพพสัตรู วินาศสันติ โอมสิโน ราชาเทวะ นะมามิหัง ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
เอ่ยชื่อนามสกุลตำแหน่งหน้าที่ตัวเอง ขอน้อม ถวาย เครื่องสักการะ ด้วยผ้าแพรสามสี
ด้วยผ้าแพรสามสี
อันถือไว้แล้วนี้
อันถือไว้แล้วนี้
สีแดง
สีแดง
หมายถึงชาติ
หมายถึงชาติ
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
หมายถึงพระมหากษัตริย์
หมายถึงพระมหากษัตริย์
สีเหลือง
สีเหลือง
หมายถึงพระพุทธศาสนา
หมายถึงพระพุทธศาสนา
น้อมถวายสักการะ
น้อมถวายสักการะ
ผูกรอบโพสามต้น
ผูกรอบโพสามต้น
ในพระราชบารมี
ในพระราชบารมี
ของสมเด็จ
ของสมเด็จ
พระเจ้าตากสินมหาราช
เจ้าตากสินมหาราช
ณ ค่ายกองดินปืน
ค่ายกองดินปืน
วัดกองดินแห่งนี้
กองดินแห่งนี้
ขอพระราชบารมี
ขอพระราชบารมี
โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเดชะ
โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเดชะ
รับรู้รับทราบ
รับรู้รับทราบ
และอำนวยพร
และอำนวยพร
ให้ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
บอกชื่อนามสกุลตำแหน่งหน้าที่ เจริญสุขรุ่งเรือง ประสงค์สิ่งใด ปรารถนาสิ่งใด
สิ่งใด
ในจตุรพิธพรชัย
ในจตุรพิธพรชัย
คืออายุ
คืออายุ
วรรณะ
วรรณะ
สุขะ
สุขะ
พละ
พละ
ปฏิภาณ
ปฏิภาณ
ธนสารสมบัติ
ธนสารสมบัติ
แล้วไซ
แล้วไซ
ขอสิ่งการทั้งหลาย
การทั้งหลาย
จงพลันสำเร็จ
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 พลันสำเร็จ
จงพลันสำเร็จ
พลันสำเร็จ
สำฤทธิผล
สำฤทธิผล
ตามเจตจำนง
ตามเจตจำนง
โดยเร็ววัน
ในเร็ววัน
อัศจรรย์
อัศจรรย์
ทันใจ
ทันใจ
สารพัดนึก
สารพัดนึก
ตั้งแต่การบัดนี้
ตั้งแต่การบัดนี้
ทุกทิวา
ทุกทิวา
ราตรีการ
ราตรีกาล
ชัยโยสามครั้ง
ชัยโยชัยโยชัยโย
เดี๋ยวขอเชิญท่านลองเดินวกแล้วก็นำเข้าเลยนะ เดี๋ยวขอเชิญทุกท่านนะ เราจะนำผ้าแพรสามสีแทนชาติศาสนาขึ้นไปร่วมแสดงจุดยืนนะในการรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์พร้อมกันนะ ทุกท่าน
เรียนเชิญนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปร่วมบันทึกภาพประวัติศาสตร์ที่ตรงลานโล่งข้างหน้า
ผูกผ้าแพรเสร็จแล้วนะครับเรียนเชิญท่านถ่ายภาพด้านนี้นะครับผูกผ้าแพรเสร็จแล้วนะครับถ่ายภาพร่วมกันด้านนี้เลยนะครับ
บ่ต้องยางบ่ต้องยางพอแล้ว
พอดีพอดี
สิบ่เห็นกัน
กาไปแล้วนะ
ไปแล้วเนี่ย
เอาตัวยอดเอาตัวยอดเขาต้องมัดได้ครับถ้าไม่มีทางร่องมามัดแล้ว ร่องมามัดแล้ว
สีเหลืองไปก็มีสีเหลือง